เอกสารชุดนี้คืออะไรและสำหรับยื่นธนาคารไหน ก่อนอื่นนะคะ ฝากกด follow ให้ด้วยนะคะ มีคลิปดีๆมากมายค่ะ นี้นะคะคือหน้าตาของหนังสือรับรองเงินเดือนค่ะ ฉบับ MOU สำหรับธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะ ดูสีเสื้อสิคะ เป็นสีนี้ก็ต้องเป็นธอสเท่านั้นนะคะ สีส้มค่ะ ตัวนี้เนี่ยคือหนังสือรับรองเงินเดือนสำหรับองค์กรหรือว่าภาครัฐภาคเอกชนที่มี MOU หรือสิทธิสวัสดิการกับธนาคารอาคารสงเคราะห์เท่านั้นนะคะ เรารู้ได้จากตัวองค์กรนะคะ ถาม เอช อาร์ เราก็ได้ค่ะ เขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าอ่ะเขาได้สิทธิสวัสดิการนั้นไหมนะคะ ส่วนใหญ่แล้วภาครัฐก็จะทำได้นะคะ อย่างเช่นตำรวจ โรงพยาบาลต่างๆ ภาคเอกชน ซึ่งหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเขียนว่ามีข้อตกลงระหว่างธนาคารอาคารสงเคราะห์กับจุดๆๆๆนะคะ และฉบับลงวันที่จุดๆๆและที่สำคัญ